ตัวบ้า มันขึ้นแล้ว มันขึ้นเรื่อยๆเลย
ไหนดูตรงไหน
นี่ ตรงนี้
ใช่ตรงนี้
คือตรงนี้
ตรงนี้
เอาไหนอธิบายให้ครูฟังสิ
ไม่ค่ะ ยังไม่ไป
ไม่ต้องยืนหรอกอธิบายอย่างนี้เลย
อันนี้เป็น ตัวดูเป็นบอร์ดดูโวลต์แล้วก็แอมป์
ตัว ดู ใช่
เอาปั่นก็ปั่นไปที่ล่ะ
ไม่ค่ะ
มานี่ไปเลย
มา เดี๋ยวอธิบายเองมา
เอาอธิบายให้ครูฟังหน่อยทำยังไง
ตรงนี้นะคะข้างบนก็จะเป็นบอร์ด
เอาใหม่ดิลูก
ที่รองรับ
อันนี้เป็นบอร์ดที่รอง
กระแสไฟ
ไฟ
DC
DC
ไหน
ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
บอร์ด ทั้งหมดเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือ
เปิด
ไหนอธิบายดิไฟ
มืออันนี้ขึ้นก่อน
ที่เพื่อนเขาปั่นแล้วมันไปไหนมันมายังไง
มันผ่านตัวไดชาร์จตรงนี้ค่ะเข้ามา
อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะไอตัวเนี้ยลูก
ไดชาร์จค่ะ
อ๋อไดชาร์จ อ๋อไอตัวนี้นะ
ค่ะ
แล้วไปไหน
ไปตรงแบตเตอรี่ค่ะ
อ่าฮะนี่แบตกี่โวลต์อ่ะ
12 โวลต์ค่ะ
โอเคไงต่อ
แล้วตรงนี้ก็ต่อมาถึง ด้านล่างนี้ค่ะ
มาด้านล่าง
ตรงอินเวอร์เตอร์
อืม แปลว่าต่ออะไรเมื่อกี้ลูก
ต่อพัดลม
พัดลมเหรอ
ใช่ค่ะนี่เป็น
ใช่ค่ะ
อ๋อมีพัดลมอ๋อไหน
พัดลม
ตัวได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
อันนี้ให้มันได้
ได้แล้วนี่
ถ้าหยุดปั่นพัดลมมันจะทำงานได้ไหม
ไม่ลองหยุดปั่นดูลองหยุดปั่นก่อน
ลองปั่น
ก็ทำงานค่ะเพราะว่ากลับเก็บมาที่แบตเตอรี่ค่ะก็ส่งเข้า
ทำงาน
อ๋อ โอเค
ไป
เอานอกจากพัดลมมันทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะตรงนี้ก็เสียบสายชาร์จได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋ออันเดียวเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนคน
ได้ค่ะ
ปั่นนะ ไหนอธิบายใหม่ดิ
ตรงนี้ก็เป็นบอร์ดค่ะ
ใช่
ข้างบนก็จะเป็นโวลต์
อันนี้โวลต์กับแอม
ใช่ค่ะโวลต์ กับแอมป์ ตรงนี้ก็จะเป็นโวลต์ขึ้นมาว่าตรงเนี้ยปั่นไปเท่าไหร่แล้ว
ตรงนี้ใช้
ใช่เนี่ยปั่นขึ้นมา
อืม เรียกแผงถูกไหมไอ้แผงแต่ละแผงมันเรียกว่าอะไร
บอร์ด
ก็บอก
พวกบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นกาวค่ะ
มันหมุนด้านนี้ค่ะตู
อืม
ก็จะรองรับตรงนี้ก็จะเขียนว่ารองรับ DC
โอเค
ข้างในบอร์ดก็จะเป็นกาว
เอาไหนครูขอดูหน่อย
อันนี้กาว
อันนี้คืออินเวอร์เตอร์
ไหนอินเวอร์
ระวังนะลูก
เครื่องอินเวอร์
เตอร์
ระวังสายไฟขาดนะระวังนะเวลาดึง
เตอร์
แล้วถอดออกก่อนก็ได้ถอดพัดลมออกก่อนก็ได้ ไหนอินเวอร์เตอร์อะไรอะไรนะ
แป๊บนึง
อ๋ออันนี้พวกหนูต่อใส่อัน ออดกับอันไฟดูเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะลอง
ไหนลองดูดิ
ข้างใน
นี่ค่ะ
อธิบายให้ครูฟังหน่อย
ตรงนี้จะเป็น
วงจร อินเวอร์เตอร์ค่ะ
อินเวอร์เตอร์
แล้วก็ข้างในต้องเป็นกาว
เดี๋ยวอันนี้เป็นสาย
กาวแปลว่าอะไร
กาวเป็น ตัวที่
ตัวที่
ทำให้สวยงามไม่สวย
ทำให้สวย
ทำให้
อ๋อสายน่ะเหรอใช่ไหมอ๋อผมนึกว่าแม่นกาวลาเทคอย่างซี่ โอแมนเตีย
เข้าไปข้างใน
อันนี้เป็นสายที่นำกระแสไฟมาตรงเบรกเกอร์
เพื่อไปเชื่อมกับบอร์ด
ลำเลียงส่ง
อ๋อ เอา
สามารถ เอาตรงนี้มาเสียบตรงนี้ได้ค่ะ
ตรงไหน
อันนี้มาเสียบอันนี้ได้เขาจะรู้ว่าอะไร
เอาอะไรมาเสียบอะไรเรียกชื่อด้วยสิ
สามารถเอาพวกปลั๊กหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมาเสียบโอ้นี่เฮ็ดปลั๊กไว้มองนี้
มาเสียบตรงนี้ได้
นั่นบอก
ใช่ค่ะก็จะมีตรงนี้
ก็จะมีตรงนี้ขึ้นค่ะ
อ๋อ เอาได้เปิดเบื้องดูมันเป็นยังไงหน่อย
ยังไม่เปิดสวิตช์เลย
ยังไม่เปิดสวิตช์
คันเอานี่นะนั่นบอก คันเอ็นไว้เอียง
นี่ค่ะ
เอา
ที่เปิดก็จะเป็นไฟขึ้นมา แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเสียง
อ๋อเปลี่ยน เออคืออยู่มัน โอ้เอาอันนี้มาเสียบมันปลั๊กก็ได้
ใช่
ใช่
ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โมบ่ได้ถือแบตโทรศัพท์มา เออเก่งอยู่ตัวล่ะ เออ อัน ต่อตรงจากกันบ่ผ่านแบตได้บ่ ไม่ผ่านแบตได้ไหม
ไม่ผ่านแบตได้ค่ะแต่ว่า
ไฟมันเสถียรไหม
เสถียร
ยังไม่เคยลองใช่ไหมลูก
ยังไม่
อ๋อเพราะว่าผ่านแต่ตัวนี้โอเคเอาไม่เป็นไรครูซ่อดูเฉยๆนี่แหละ โอเค
ไม่ใหม่ปั่นแล้วมันลดวะ
เอา อะไรนะ
ปีใหม่
ไม่ปั่นแล้วไหน ยืนนิ่งๆโบกมือบ๊ายบายดิ เอา
โอเค
ขอบคุณค่ะเราโบกมือบ๊ายบายดิ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย อ๋อในเรื่องนี้จัง